สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเกรดไททันคาเมล่าแมนนะครับ ผมก็อัพไปแล้วนะครับ กี่ขั้นไม่รู้2ขั้นนะครับ นี่ ผมก็จะรออัพขั้นต่อไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่มารีวิวแบบสั้นๆเฉยๆ นี่ครับ อัพได้แล้วแต่ยังไม่ได้อัพเพราะมันหลับนะครับ นี่ครับอัพไป นี่ มันก็ไม่ได้ ผมก็รอตังก่อนนะครับ มันต้องรอตังอัพเพราะว่าตัวนี้มันอัพแพง นี่ถ้าตังมาแล้วก็อัพไปเลย ตัดไปตอนมันอัพได้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะตันแล้ว เดี๋ยวรอมันอัพตันแป๊บนึงนะครับ ตังกำลังจะมา เรียบร้อยครับ ตังมาแล้ว ก็ตันเลยนะครับ คลิปนี้ก็